สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC TV ทุกคน Samsung Ultrabook รุ่นใหม่ครับ ATIV Book 9 Pro แล้วก็ ATIV Book 9 Spin ที่เหนือกว่า MacBook Pro เริ่มกันที่คนเก่าที่รู้ใจครับ กับคนคุ้นเคยอย่าง ATIV Book 9 Pro หวนคืนคราวนี้ขนาดหน้าจอขยายให้เป็น 15.6 นิ้วเต็มตาจุใจ พร้อมความละเอียดระดับถึง 4K ส่วนตัวเครื่องนั้นก็ทำด้วยอลูมิเนียมครับ เพิ่มความคงทนแข็งแรงบางเฉียบและเบาหวิว CPU ใช้ Core i7 6700HQ ใช้ GPU แยก GeForce GTX 950M Windows 10 Home SSD 256 GB ส่วน RAM ให้มา 8 GB ใช้งานได้นานเต็มที่สูงสุด 5 ชั่วโมง ส่วนน้องใหม่ที่เปิดตัวตามมาอย่าง ATIV Book 9 Spin นะครับ มีความสามารถในการพลิกได้ 360 องศาพร้อมฟีเจอร์ปรับโหมดการใช้งานด้วยการสัมผัสตัวเครื่อง แทนที่จะพลิกตัวเครื่องเองนะครับ โดยมี 3 แบบหลักๆ นั่นก็คือ notebook เต็นท์แล้วก็แท็บเล็ต โดยหน้าจอมาพร้อมความละเอียด 3,200 x 1,800 พิกเซล CPU Core i7 6500U SSD 256 GB ก็ RAM 8 GB ใช้งานได้นานสูงสุด 7.3 ชั่วโมงครับ โดยราคาเปิดตัวของทั้ง 2 รุ่นนี้จะเริ่มที่ 57,000 บาทโดยประมาณ ในรุ่นของ ATIV Book 9 Pro ส่วนรุ่น Spin เนี่ยจะเป็น 50,000 บาท เริ่มวางขายเดือนพฤศจิกายนผ่าน Best Buy แล้วก็ Samsung.com ครับ สาวกของ Samsung Ultrabook ก็จัดกันเลย อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราใน YouTube พิมพ์ NotebookSPEC แล้วก็ Subscribe สวัสดีครับ